ใครมาประจวบนะครับร้านจะกินอย่าบน ไหน น้ำซุปก็หนัว เส้นก็ดี ปลาหมึกกรอบ
อร่อยแบบนี้จะบ่นได้ยังไง
นี่ อร่อยมากเลยครับ อร่อยไม่บ่นเลย ตอนกินอยู่ไม่กล้าพูดเลยเนาะ
เดี๋ยวโดนบ่นใช่ไหม
อืมกินของอร่อยแล้วสบายใจละ ไปต่อดีกว่า
ตอนนี้มีคนหลับค่ะ ปล่อยให้พี่ต้นนอนพักผ่อนนะ ให้พี่ต้นเก็บแรง
เมื่อวานนะครับเราจะไปกินร้านที่ลึกลับลึกลับแต่ว่าแม่ครัวเขาทำไมนะ
แม่ครัวเขากลับไปแล้ว
กลับไปแล้ววันนี้เราจะไปใหม่แต่เราจะไปซื้ออาหารที่ถนนคนเดินกินวันนี้มีถนนคนเดินด้วยที่สะพานปลาเมืองสามอาวอ่ะไปหาของกินแล้วก็ไปร้านจิมมี่กันจิมมี่จิมมี่จิมมี่จ้ะ
เรากำลังจะเดินไปเลือกของกินนะคะ เพื่อที่เราจะซื้อไปกินที่ร้านจิมมี่
พริกหนุ่มยัดไส้หมูสับ
ใช่
ห้าสิบ ของโปรด
เอาอันนี้เนาะ ไปซื้อไก่ยอทอดเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
เออเออเออคอหมกไข่แมงดา
กินห่อหมกไข่แมงดา
หิวไหม
หิว
หิวมากไหม
มาก ก็ตั้งแต่กินเย็นตาโฟก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอร่อยอ่ะ
ดำเหรอ ปลาอะไรนะปลาจิ้ม
ปลาทะเล นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ เราได้ของกินละแล้วเดี๋ยวไปลองแกะกินที่ร้านพี่จิมมี่กัน ตรงนี้จะเป็นธนาคารปูม้าชุมชน เมื่อคืนมาตกใจมาก
ทางนี้ที่มืดมืด
มืดมาก ไหน
หิวมาก จะถึงชิวค่ะ
ชิลไหม
จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ถึงแล้ว
นี่ร้านลับมากครับ ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
Hello.
ฮัลโหล
Hi.
แม่ควรไม่มาเหมือนเดิมแต่ซื้อมากินแล้วนะ นี่พี่จิมมี่นี่
เอาจานอะไรไหมเดี๋ยวผมเอาจานให้
เอาจานไหมคะ
เอาครับ
ได้ค่ะ
กี่ใบเอ่ย
เอวานับไปนะ
คะแนน ได้
ถึงแล้วนะครับเป็นร้านที่เป็นร้านลับอ่ะรีวิวคนน้อยส่วนมากมีแต่แบบฝรั่งดูอาหารแล้วนะ
คะแนน
พริกหนุ่มยัดไส้ทอด คอหมูย่างไก่ยอ
หนอ
รสด่วนหนอนและนี่เรายังไม่เคยกินเลย
เรียกว่าปลาจิ้ม
ปลาจิ้มและดูวิว วัยรุ่นลืมห่อหมกอะไรนะ
ห่อหมกไข่ไข่แมงดา
อื มแล้วเรากินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่เคยกินห่อหมกกับข้าวเหนียวเลยเอวาว่าต้องเข้ากันแน่ๆเลย อืม อือหือ
ลำไหม
หอมมากน่าชิม
คือจะบอกให้ว่าหิวมากๆ
หอม
ชิมให้ดูทุกอย่างก่อนว่าอร่อยไหม เมื่อกี้แอบกินแล้ว ไก่ยอ ที่สำคัญคอหมูย่างนี่ คอหมูย่างริมเร
ลำนะ
พริกหนุ่มยัดไส้อะ ตอนอยู่เหนือชอบกินมาก ที่เกาหลีก็มีแต่ไส้มันทะลักละอันเดี๋ยวกินอันที่ไม่ทะลักให้ดูอย่างนี้นะครับ ปิ้งแล้วตรงนี้มีไส้ปุ้งกินไหมหรือให้พี่ต้นกิน
ไม่ต้องกินเลย
อืออันนี้ไม่มีไส้พริกหนุ่ม เหมือนเลย
เหมือนภาคเหนือ
อืมอ่า
<laughs>
อีกอันหนึ่งที่ตื่นเต้นสุดๆปลา
อืม
เขาบอกว่าปลาดิบไทย จะกินกับน้ำจิ้มเพียวๆก่อนนะ
รีวิวสิ
ห้าสิบบาทไม่คาวเลยเพราะแถวนี้เขาเป็นแบบเขาจะออกเรือประมงแล้วก็จะมีสะพานปลาเมื่อเช้าตื่นมาวิ่งโกหกนะตื่นมาเดินตื่นมาเดินหน้าโรงแรมแล้วก็มีแบบเรือประมงเอาพวกอาหารทะเลมาขายเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่ต้นชอบไม่คาวเลยเนาะ
อืมเหรอ อืม
อร่อย
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยถ้าไงเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ร้านพี่จิมมี่จวบ
ถ้าใน Google Map เขาจะบอกว่า Heaven อะไรนะคะ
Heaven House
Heaven House by Jimmy
by Jimmy โทนี่กับเอวาก็เลยมากิน
วะ
อันนี้มาเฮาไม่เป็นไรมาผูกเชือกแล้วโอเคไปกินกันนะ คนสวย มีความรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยอะรู้สึกว่าการออกมาเที่ยวเนี่ยที่เราคุยกันนะว่าออกไปเลยอยากไปไหนก็ไปอยากไปแวะจังหวัดไหนก็ไปในที่ที่เราไม่เคยไปอะมันแบบจะเล็กน้อยอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขอะ และมีที่รักด้วยไง
เอวาชอบจังเอวาเก็บความรู้สึกที่พี่ต้นมีความสุขแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและตลอดไป
ก็เราเป็นนักสะสมความสุขไง
ใช่
นั่งดูดูเขาฟังเสียงทะเลบรรยากาศชิลมากเลยอ่ะ ดูข้างหลังเลย ร้านพี่จิมมี่นะประจวบเมืองสามอ่าว นิโก้ นิโก้ อยู่กันยาวๆเลยคืนนี้ เป็น Reggae เป็น Reggae Reggae ริมทะเล
ให้ตีปีกใหญ่เลย
Reggae เก้